สวัสดีค่ะทุกคนเอมมี่คิมซอเยอร์นะคะ วันนี้เอมมี่ก็อยากมาแบ่งปันประสบการณ์ของเอมมี่นะคะ ที่ได้ทำความดีให้กับสังคมนะคะ ตอนนี้เอมมี่อยู่มัธยมปลายนะคะอายุประมาณ 15-16เอมมี่ได้เรียนอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ซึ่งปีนั้นก็มีน้ำท่วมหนักมากเลยนะคะแล้วก็ได้ ท่วมที่โรงเรียนในชุมชนเล็กๆนะคะ ที่เชียงใหม่ ซึ่งเอมมี่ก็ได้ไปขอทางโรงเรียนขอระดมทุนนะคะ เพื่อช่วยเหลือโรงเรียนเพราะเขาได้สูญเสียทั้งหนังสือห้องเรียนโต๊ะนั่งเรียนนะคะ ไปทั้งหมดเลยเอมมี่ก็ได้ระดมทุนประมาณ 30,000 บาทนะคะ ซึ่งก็ได้บริจาคไปทางโรงเรียนค่ะ การที่ได้ทำโครงการครั้งนี้นะคะเอมมี่รู้สึกมี passion มากๆเลยนะคะ ขอเชิญชวนน้องๆนะคะ ร่วมสมัครส่งโครงการประกวดเยาวชนที่อายุประมาณ 15-25 ปีนะคะ อยู่ในการศึกษา มัธยมปลายอาชีวะหรือมหาวิทยาลัยในโครงการร่วมคิดร่วมทำสร้างสรรค์สังคมไทย จิตสำนึกรักเมืองไทยปี 13 โดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม สุดท้ายนี้นะคะเอมมี่ก็ขอขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะ ที่คิดดีทำดีสร้างสิ่งดีๆเพื่อสังคมของเรานะคะ